เฮ้ย มันดีจริงเปล่าพี่ ใช้พับบ่อยๆเนี่ย หน้าจอมันจะพังหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะคะ เปิดตัวมาราคาค่อนข้างที่จะน่ารักกว่า ตัวรุ่นก่อนมากๆ เปิดตัวมาอยู่ที่ราคาประมาณแค่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงของรีวิวไปเรื่อย <laughs> อี พี สองนะคะเออผ่าน อี พี แรกไป ตอนแรกคิดว่าเอ้ยจะมี อี พี สองไหมมีนะ มันมีนะ เออ มันมานะ อี พี เนี้ย ซึ่ง อี พี นี้ค่ะ เราก็ไปหยิบจับอะไรที่มันแบบเร็วไว และแน่นอนว่าหลายๆคนน่าจะว้าว แล้วก็อยากรู้ว่า เฮ้ย มันดีจริงเปล่าพี่ ใช้พับบ่อยๆเนี่ย หน้าจอมันจะพังหรือเปล่า ถูกไหมวันนี้นะคะ ขวัญจะมาหาคำตอบให้ว่า ไอ้หน้าจอตัวเนี้ยเขามีการพัฒนาจากรุ่นเก่าอ่ะมาเป็นยังไงบ้าง แล้วในรุ่นเนี้ยมันสามารถเปิดปิดได้แบบกี่ครั้งโดยเฉลี่ย แล้วก็ความจำเท่าไหร่ แล้วก็แบตเตอรี่ทนไหม พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะมารีวิวกันนะคะ ก็คือนี่เลยเราต้องเราต้องถือกล่องว่ามือใหม่สุด เออ เราถือกล่องนี่นะคะ เป็นตัว Samsung Galaxy Z Flip ทรี ห้า จี นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเพิ่งจะ launch ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ไม่กี่อาทิตย์เองมั้ง เออ แล้วขวัญก็มีโอกาสได้แบบเอามาลองเล่นลองใช้ดู จริงๆอ่ะเขาจะมีแบบหลากหลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีขาวนะคะ ที่เป็นเป็นสีครีม มีสีเอ่อดำเขียวม่วง ชมพู แล้วก็ขาวเลยเนาะ ก็แล้วแต่คือด้วยความที่ Samsung อ่ะมันมีความเป็นเกาหลีนิดนึง มุ้งมิ้งหน่อยๆ ถ้าใครที่ดูแบบสายซีรีส์เกาหลีจะเห็นว่าพระเอกนางเอกชอบใช้ Samsung ถูกปะเวลาที่เราหยิบมาใช้เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความแบบเดเจจังนีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบว่าอันยองเซโยมันจะมีความเกาหลีเบาๆ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาออกแบบมาค่อนข้างจะตอบโจทย์การทำงานแบบผู้หญิงเป็นสายแบบมุ้งมิ้งสามารถใส่เคสแล้วก็ติดฟรีเรียกว่าอะไรติดสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยสวยๆเก๋ๆน่ารัก cute ๆอ่ะได้ อันนี้คือวัสดุข้างนอกนะ ภาพภาพโดยรวมนะ ก็คือน่ารักเป็นเหมือนตลับแป้งเบาๆเวลาใส่กระเป๋าก็พกพาสะดวกน้ำหนักเบา มีจอแสดงผลด้านนอกหนึ่งที่กล้องตรงนี้สองอันนะคะ ที่เป็นกล้องหลังแล้วก็มีกล้องหน้าตรงนี้หนึ่งจุด อันนี้คือรายละเอียดด้านนอกนะคะ ส่วนรายละเอียดด้านใน อันนี้เดี๋ยวเราต้องมา in detail ลึกๆกันอีกทีหนึ่งเนาะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านในกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้เราดูวัสดุแบบดีไซน์ภาพลักษณ์ภายนอกไปแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอของเขาที่เป็นตัว main screen เนี่ย เดี๋ยวขวัญปิดให้ดูก่อน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED แล้วก็ตัวความ cover เนี่ย cover screen สั้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว เป็น Super AMOLED นะจ๊ะ เออ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเขาบอกว่าวัสดุเนี่ยเขาจะสามารถรองรับการพับแบบนี้ได้มากถึง สองแสน ครั้งเลยนะ ซึ่ง เอ่อปีที่แล้วที่เขาออกมาเป็นตัว แซด ทู อ่ะตัวนั้นอ่ะคนก็จะแบบว่านิดนึงในเรื่องของการพับ แต่อันนี้เขามีการพัฒนามาแล้วว่าสามารถพับได้แบบมากเลยนะถึง สองแสน แล้ว Samsung อ่ะเขาจะมีข้อดีในเรื่องของการดูแล เราสามารถใช้โทรศัพท์ไปปีนึงเนี่ยเขาก็จะมี service มาถามว่าเอ้ยเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีปัญหาเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยทันทีนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะกับสำหรับรุ่นแบบนี้นะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาจะมีรุ่นฟอนต์ใช่ปะที่เป็นเหมือนหนังสือนะน่าจะเคยเห็นกัน อันนั้นก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดฝาเปิดปิดก็เหมือนคล้ายๆกันนะคะ ก็ออกมาใหม่ออกมาคู่กันเหมือนกันนะ เขาก็ออกมา Front ทรีก็ออก อันนี้ขวัญที่ขวัญได้มาเล่นจะเป็น Flip ทรีนะคะ โอเค ส่วนด้านในนะคะ การทำงานเนี่ยก็ระบบปฏิบัติการ Android ทั่วๆไปเหมือนโทรศัพท์ Samsung ทั่วๆไปที่เราแบบใช้กันเนี่ยเหมือนกันนะคะ แล้วก็กล้องจะมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็กล้องหลังเนี่ยสองอัน ส่วนในเรื่องของการฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกันมี PIN มีสแกนนิ้วมือได้ สแกนหน้าได้ตามปกติทั่วไปที่ Android ทำได้นะคะอ่ะเดี๋ยวขวัญจะลองเข้า YouTube ให้ได้ดูกันนะคะว่าเขาทำงานยังไงนี่อย่างอันนี้นะคะก็เป็นหน้าจอเต็มใช่ปะเวลาที่เราแบ่งครึ่งหน้าจอเนี่ย มันก็จะเนี่ยเป็นแนวนอนมันก็ทำงี้ทำงานได้ตามปกติทั่วๆไป ก็แบ่งได้นะคะว่าจะเล่นอะไรหน้าจอไหนสมมุติว่าเราจะดู เอ่อเนี่ยค่ะหน้าจอเขาจะแบ่งครึ่งมันแบบนี้ให้ฟึบ เนี่ยเห็นปะตรงกลางอ่ะเขาจะเว้นว่างไว้ฝั่งนี้ก็จะเป็นคีย์ คีย์ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อหนังสืออีกฝั่งหนึ่งเห็นปะมันแบ่งกันไว้แบบนี้เลย ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน อารมณ์ถ้าใช้แบบตรงเนี้ยนะ ถ้าใช้แบบแนวนอนอ่ะ มันจะเหมือนเรามีสมุดหนึ่งเล่มในการแบบเปิดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ง่ายๆไม่ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ในเรื่องของการใช้งานในการแบ่งหน้าจอสัดส่วนใช้ขวัญว่ามันเหมาะกับคนที่เออทำธุรกิจหรือว่าชอบดูอะไรสองจอไปพร้อมๆกันเล่นเว็บสองเว็บไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถแบ่งสัดส่วนได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็หน้าจอเขากว้างเนาะประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่สายขวัญเนี่ยต้องเวลาที่หยิบโทรศัพท์เนี่ยจริงๆเวลาขวัญจะซื้อโทรศัพท์เครื่องอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ทำตกขวัญได้นะเพราะไอ้เรื่องข้างในอะบางทีขวัญไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เรื่องลงเรื่องแรมต่างๆเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่จะตกขวัญได้คือเรื่องของกล้องค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกเขามีกล้องสามตัวกล้องของเขาเนี่ยกล้องหน้าเดี๋ยวขวัญจะเข้าให้ดูเดี๋ยวขวัญจะแปะรูปให้ดูนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ถ่ายมาแล้วเป็นแบบไหน กล้องหน้าของเขาก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ครึ่งจอแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเป็นแบบนี้ เวลาที่เราถ่ายรูปถ้าเราเปิดเต็มจอเนี่ยกล้องก็จะเต็มอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราอะพับครึ่งแบบนี้กล้องก็จะมาอยู่ที่ด้านบนเนี่ยเต็มหน้าจอแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบฟังก์ชันอื่นแทน ซึ่งก็สะดวกมากสำหรับคนที่โอเค อาจจะแบบถ่ายรูปที่ที่พื้นที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววางแบบเนี้ยไปคนเดียวไงอยากเซลฟี่เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถวางแบบเนี้ยแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยจบ ส่วนกล้องหลังนะคะ ก็จะมีสองโหมดให้เราเลือกจะเป็นแบบเลนส์แบบ wide ก็คือปรับกว้างกับปกติอันนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนเรื่องความคมชัดของกล้องนะคะ ถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะคะสำหรับตัวนี้ข้างหน้า ส่วนตัวหลังสองอันเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ก็จะมี wide กับ ultra wide อย่างที่บอกไปแค่นั้นนะคะ ก็โอเคทำได้ดีในแบบของ Samsung แล้วเราจะลองถ่ายวิดีโอด้วยตัว Galaxy Z Flip ทรี ตัวนี้นะคะ ว่าภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงระบบโฟกัสเป็นยังไง เดี๋ยวแปะคลิปให้ได้ดูกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพถ่ายจากตัววิดีโอ Samsung Galaxy Z Flip ทรี ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าภาพมันก็กันสั่นโอเค ในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยขวัญจะขึ้นระบบเสียงให้ฟังนะ อันนี้อันนี้คือเราทดลองกันสั่นอยู่นะเออเนี่ยเนี่ยกันสั่นก็จะเป็นลักษณะนี้ การแบบ move เข้า move ออกเหมาะไหมสำหรับการถ่าย vlog ก็เอาไปตัดสินใจกันดูนะคะ ว่ามันสะดวกไหมก็แล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละคนเนาะส่วนในเรื่องของเสียง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากกล้องตัว Galaxy Z Flip ตัวนี้กันค่ะ อันนี้ก็คือวิดีโอจากกล้องหน้า Samsung ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า โอเค นั่นก็เป็นในหมวดของกล้องนะคะ ซึ่งกล้อง Samsung ก็คือ Samsung คำนิยามของ Samsung ทุกคนน่าจะแบบพอเข้าใจแล้วก็เห็นภาพอยู่เนาะ ส่วนในส่วนของความจำนะคะ ตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่ สอง ความจำก็คือจะเป็น หนึ่งสองแปด กับ สองห้าหก เนาะ ส่วนแรมเนี่ยจะอยู่ที่แปดกิกนะคะ แบตเตอรี่ถามว่าคงทนไหมตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย แอมป์ซึ่งก็โอเคนะ ก็เล่นทั้งวันได้อยู่ แต่ถ้าคนที่แบบเล่นเกมดูหนังจริงๆก็คงไม่รอดถึงแบบทั้งวันขนาดนั้น แต่ถ้าแค่ใช้งานท่องราตรีดูเว็บไซต์ เล่น Instagram ใดๆขวัญว่าวันหนึ่งมันน่าจะเอาอยู่อยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะไม่ได้มาพร้อมกับปากกาค่ะ ถ้าเป็นตัวฟอนต์น่ะจะมีปากกามาด้วย ตัวนี้ก็คือไม่ได้มีปากกามาให้แต่อย่างใด แต่จะมีหน้าจอด้านนอกนะคะ ที่เป็นในลักษณะนี้ไว้บอกเวลา แล้วก็แจ้งเตือนอะไรที่มันสำคัญสำคัญว่าจะเป็นสายโทรเข้าโทรออกข้อความเข้าไลน์เข้าใดๆ ก็คือจะสามารถอ่านเบื้องต้นได้จากตรงนี้ได้ขวัญว่ามันน่ารักดีนะ มันให้ feel เหมือนเราได้กลับไปใช้โทรศัพท์พับๆสมัยก่อนอะเออ ซึ่งแต่ก่อนโทรศัพท์พับมันแรงมากเลยใช่ป่ะ แล้วก็คนก็จะเป็นห่วงในเรื่องของแพรตรงเนี้ยว่ามันจะมีปัญหาไหม แต่ตอนนี้ Samsung เขาก็ทำตรงนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เขาบอกกันว่าดีกว่าอันที่ผ่านมาด้วยในเรื่องของการพับรอยหน้าจอตรงนี้เนาะ อืม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นรีวิวฉบับมินิแล้วกัน แล้วก็รวดเร็วที่ขวัญแบบสรุปเอาไว้ให้ทุกคนที่อาจจะกำลังตัดสินใจซื้อตัว Samsung Galaxy Z Flip ทรี ตัวนี้อยู่นะคะ ก็น่ารักดีแล้วก็กระทัดรัดเหมาะกับผู้หญิงอ่ะ เออ ส่วนตัวขวัญรู้สึกว่าเหมาะกับผู้หญิง เพราะว่ามันพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาเนาะ แต่ถ้าผู้ชายอาจจะต้องเป็นรุ่นฟอนต์ที่แบบกางปีกผีเสื้อแบบเนี้ย อันนั้นขวัญก็เคยเล่นมาขวัญก็รู้สึกว่า เออ มันก็โอเคในเรื่องของแบบหน้าจอเหมือนเรามีโทรศัพท์สองเครื่องพร้อมกันน่ะ ก็ทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็แปลกตาเหมือนแบบเป็นทั้ง iPad โทรศัพท์ใดๆ คือครบหมดเลย อันนั้นก็ต้องไปอันนู้นเนาะทุกคน อ่ะ มาในเรื่องของราคาค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เปิดตัวมาราคาค่อนข้างที่จะน่ารักกว่าตัวรุ่นก่อนมากๆ อย่างตัวรุ่นก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น กว่าบาทใช่ไหม แต่ตัวนี้นะคะ เปิดตัวมาอยู่ที่ราคาประมาณแค่ สา มหมื่นสี่พัน กว่าบาท คือคือไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงมาก ก็เป็นราคาพอๆกันกับท้ายโทรศัพท์ในรุ่นของเขานะคะที่จับต้องได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวไปเรื่อยของขวัญในวันนี้เนาะก็หยิบจับรีบจับมาเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อใครที่แบบโทรศัพท์พังแล้ว หรือว่ามีแพลนที่จะเปลี่ยนใดๆหรือจะซื้อให้เป็นของขวัญให้แบบลูกหรือว่าแฟนหรืออะไรใด ๆนะคะ ก็สามารถเอาไปตัดสินใจได้นะขวัญว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะ มันเป็นอะไรที่น่ารักดีอะเนาะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปเป็นของขวัญได้ โอเคเลยอะใครจะซื้อเป็นของขวัญให้ขวัญก็ได้นะ เนาะประมาณนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเม้นต์กันไว้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าขวัญจะมารีวิวอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ